กลางเลยค่ะสวย
เนาะ
ผมตรงกลางดีกว่าพี่ว่าน่ารัก
อุ้ยตรงกลางเหรอ
ทำไมอ่ะ
เอาแล้ว
พี่มัมครับก่อนอื่นครับถ้าเต้นเลดี้กาก้าตะกี้โอ้โหสุดยอดเลย
สุดยอดของใคร
ได้ข่าวว่าไปสอนเต้น
สุดยอดของใครคะ
ของ
สุดยอดของใคร
ไปอยู่ไกล
ไปอยู่ไกลๆเลย
ไปอยู่ไกลดีกว่า
ทุกคน
พี่ว่านดูขยบขยับมานี่
คุณน้องทุกคน รู้สึกสุดยอดกันทุกคนหรือเปล่าหรือว่าฉันรู้สึกคนเดียว ทีม
เท่าที่เห็นเท่าที่เห็นเมื่อกี้ไอ้ท่าเนี้ยสุดยอดสุดเลย
ขอโทษ
ไม่ก่อนเลยนะ
ขอโทษค่ะคือตอนแรกเนี่ยมันเป็น มันมันจะต้องหันหน้าเข้าทีนี้กลัวท่าน ก็เลย ก็เลยหันหลังหันหลังดีกว่าใช่ไหมคะ
พี่มัมครับขอระลึกความ
ท่านเอง ยังถามอีกเหรอฮะ
ได้ครับขอให้สอนท่าเลดี้กาก้าตะกี้ได้ไหมครับ
โอ้ยอยากเรียนค่ะ
อยากเรียน
ใช่รู้สึกมันลึกลับ
ใครอยากเรียนใครอยากเรียนเอ่อไม่ต้องยกมือ ใครอยากเรียนก่อนนะฮะพี่ว่านใช่ไหมมา
โอ้โห
อ่ะ
บอกแล้วว่าอยากอยู่ริมครับพี่ว่าน
เดี๋ยวพี่มัมครับพอดี Concert เนี้ยผมมาเป็นเกรซแป๊บเดียวเอง เป็นเกรซ แป๊บเดียวไม่ไม่ต้องเต้นเลดี้กาก้าด้วยเหรอ
ชอบ จีชอบ
พี่ว่าลิ้นเปลี้ยนะ
สักนิดค่ะไหนๆก็มาแล้วนะพี่ว่านนะ
เออน้องบอกไหนๆก็มาแล้วค่ะเมื่อ
อ่ะ
ได้สิ
วาน พี่ก็อยากให้ว่านได้
แล้วเอาแล้ว
อ่ะแล้วส่งแม็กไปอยู่ข้างๆอ่ะ
ผมทำได้อยู่แล้วครับ
สองคนเลยอ่ะ
ค่ะ
อ่ะนี่พี่มาสองคน
มามาช่วยกันช่วยกันครับ
อ่ะ
หลายคนบอกว่าอยากจะเป็นเด็ก เอ เอฟ ต้องทำได้ทุกอย่าง
หนักครับผม
เต้นเลดี้กาก้านี่เป็นเรื่องธรรมดา และเรื่องการเต้นนี่ก็เป็นโอท็อปของผมเลยด้วย
เอาถ้างั้น ถ้างั้นถ้างั้นดิฉันไม่สอนแล้วค่ะโชว์เลยค่ะ
ไม่หาสอนสอนขอขอ step step ครับ
เริ่มจาก step แรกครับ
step
หมายถึงว่าก้าวเหรอฮะ
มา
น่ะ
อืม
จังหวะเหรอ
เรียบร้อยกำลังซิ่งกัน
อะอะไรเอาไหม
มาเบาๆแต่ออกแรง
เอาค่ะ อ่ะอ่ะเร็วตั้ง
อ่ะ ดูตั้งท่ารอ
โทษนะคะนี่คือท่าเริ่มท่าเริ่ม
ขอด้วยแล้วกันนะคะ
ทำตามกันดีกว่ามาพวกเรา
น้อง
ทุกคนทุกคน
ทุกคนเลยทุกคนเลย
อ่ะ
มันน้องมาคนเดียวไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
อ่ะ
อ่าผ่านผ่านผ่าน อันนี้เดี๋ยวถ้ากลับไปผมจะยังมีบุตรได้อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเออ
นี่
ได้นะครับ
พี่อ่ะกลับไปเมื่อวานมาซ้อมก็ท่านี้กลับไปยังคลอดได้เลย
น่า ช่วงนี้คลอดง่ายซะด้วยเลย
ที่ทำท่าแบบนี้เพราะเห็นน้องมาเป็นผู้ชายก็เลย อะไรลูก อะไรคะ
ชอบพี่ครับนี่แฟนคลับเขามีเป็นบ้านๆเขาแบ่งเป็นบ้านๆ
เออเออไหนชื่อชื่อชื่อพี่ยัง ชาติหน้าตอนบ่ายๆเนอะ
เขาแบ่งเป็นบ้านๆพี่แล้วนี่ก็มีแฟนคลับขอเสียงแฟนคลับบ้านบางแคให้พี่มัมด้วยฮะ
เอาเลยฮะ
พี่ว่านก็มากันเยอะนะ
พี่ว่านกลับบ้านดีๆนะวันเนี้ย โชคดีนะ
อ่ะ
เลดี้กาก้า
ลา
มา
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ลา ลาแรกลงก่อนลา เฮ้ยเพิ่งลาเดียวไปอ่ะอ่ะอ่ะ
ลาเดียว
ลาเดียวทั้งลงและขึ้น
ถ้าสามหลานนี้แบบครอบเลยนะเนี่ย
ลา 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 ยากไหม
ไม่ยากครับแต่ว่า
เพื่อนผมก็บอกไม่ยากครับ
แต่รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ครับ
คือพี่อยากจะให้อยากจะคืนกำไรให้กับผู้ชม
อ๋อ
อ่า
เห็นท่านี้เผื่อ
ครับครับ
ป้าเปอร์แตกนะเนี่ย นี่พูดถึง
ครับผม
แม็กกับว่านเนี่ย
ครับ
พูดถึงออกมาก็ดีแล้ว
โอ้ครับครับ
จะเล่าอะไรให้เล่าอะไรให้ฟัง
ได้สิครับพี่
ได้เลยครับ
อันนี้ซีเรียสทุกคนฟังด้วยก็ได้นะ
อ๋อ ฟังครับครับ
คือเรื่องมีอยู่ว่า
ครับผม
วัน
ยัง
ยัง
เจ๊แอน
S'il vous plaît merci เพราะตอนนี้เราอยู่คาเฟ่เดอะ
โอ้
อ๋อ
de Lamour
อันนี้ซื้อสำเพ็งครับไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
แม่พูดซะถึงนะใช่
ผมล้อเล่นคาเฟ่ de Lamour
เมื่อวานนะเมื่อวานพี่หม่ำดูข่าว
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ว่าไงครับ
เอ่อเป็นช่องอะไรไม่ช่างมัน
ครับผม
ครับ
แต่ที่บ้านมีทีวีแน่นอน
อ๋อ
พี่หม่ำจะรู้ได้ไงก็ก็ มีอยู่ข่าวหนึ่งเป็นการ ทำร้ายสัตว์ เป็นสัตว์เรียกว่าหายากแล้วล่ะค่ะเป็นสัตว์สงวนแน่นอนเพราะว่าสัตว์อันนี้คือที่มีนอน
อ๋ออืม
ช้างเหรอ
ไร อ่า
แรดมีการฆ่าแรด
อ่า
ล้มแรดสัตว์ที่ชื่อแรดหนึ่งตัวเพื่อที่จะเอานอมัน
อ่าฮะ
เห็นแล้วสงสารมาก
อ่าฮะ
เอานอมัน
ครับ
เขานิยมเอาไปบริโภคไปป่นให้เป็นผงๆแล้วก็เขาบอกว่า ทานแล้วมันจะโดบมียาชูกำลังอะไรเงี้ย เห็นแล้ว
มันใช้ได้จริงหรือเปล่าครับพี่ว่าน
ไอเรื่องการการกินการโดบนี่ผมยกให้น้องชายของผมคนนี้ออฟชานรงค์
ครอบครัวคนนี้เขาเป็นครอบครัว
แล้วเขาก็
เออใช่ใช่
นะเขาเคยดูรายการเขาไหมครับเขาทำอาหารเรื่องเอ่ออาหาร
ใช่เคยดู ชช่อง เอ เอฟ แก๊งอ่ะ
ใช่ใช่ครับเขาทำอาหาร
รายการนี้น่าสนใจครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าแขกรับเชิญจะพูดเยอะกว่าพิธีกรครับ
ใช่ใช่ครับเรื่องบำรุงเรื่องโดบถามเขาล่าสุดที่เขากินเอายาดองให้ผมกิน
อ่า
เออ
นะครับมีสองแบบมีนาเรรำพึง
หนึ่ง สอง
ล้มไม่รู้เรื่อง
ผลเป็นไงครับ
กินปุ๊บล้มล้มไม่รู้เรื่องเลยครับเมาเมามากครับไม่
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงคะพี่ออฟ
ก็ ยังไงฮะ
เฮ้ย
ถ้าถ้าเกิดเมื่อกี้อะไรนะฮะ
พี่
นอแรดใช่ไหมครับ
พี่ยังเล่าไม่จบ
เอาเล่าต่อ
อ่าโอเคต่อเลย ต่อครับ
ก็ถามอะไรพี่หม่ำยังเล่าไม่จบเลย
ทีนี้พี่มีความรู้สึกว่าสงสารแรดมากแล้วถ้าเป็นพี่พี่จะไม่ฆ่าแรดเป็นอันขาด
ครับ เพราะว่าบาป
มันมันสงสารมันแล้วก็บาปด้วยนะแล้วคนที่ฆ่าเนี่ยพี่ถือว่าโง่มาก
ครับ
เพราะอะไร
ไปฆ่าแรดเพื่ออะไร เพื่อเอานอนอเดียว
ครับ
ครับ
เป็นพี่นะ
ชีวิตทั้งชีวิตนะคะ
พี่ไม่ฆ่าหรอกแรด
อ่า
เอาแล้วจะฆ่าอะไรแล้ว
พี่ฆ่านาฬิกา
เพราะอะไรครับ
เพราะมียี่สิบสี่นอ
เล่าเล่ามาทั้งหมดถูกต้อง
คืออันนี้แหละค่ะสิ่งที่ไปนอนคิดมาทั้งคืนทั้งวัน
พี่
Work work ขอบคุณครับ
ได้ได้ ดูแลดูแลผู้ใหญ่
อ่ะ ขอบคุณครับ
นุ่น
ต่อต่อจากเรื่องนอนแรดเลยดีกว่าครับครับอีกมีประเด็นเหมือนกัน
เป็นนอ เป็นนออะไรฮะ
นอหนู
อืม
ตอนนี้คือมีประเด็นที่อิดอิดเชื่อว่าหลายๆคนสงสัยและอยากรู้มาก
สงสัยเหรอคะท่านสงสัยเหรอคะ
จริงครับใช่ใช่ใช่จริงๆอ่ะยัง
ท่านไม่สงสัยอ๋อยังไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามไง
อยากจะถามประเด็น
อยากรู้ไหมครับประเด็นเกี่ยวกับผู้หญิงข้ามเพศ
กับอะไร เป็นยังไง
คือ ตัวเองอิดสงสัย
อีกสงสัยทำไม
ว่า
อีกเป็นผู้หญิงข้ามเพศเหรอ
อีกกำลังลังเลอยู่อิดเลยอยากขอคำแนะนำว่าอย่างพี่มัมเนี่ยเป็นประเภทไหนดีพี่มัม
สรุป พี่
ผู้หญิงยังไงดีครับ
พี่ไม่เคยได้ยินคำนี้นะ
จริงเหรอครับ
เกิดมาพี่ก็เป็นอย่างพี่อย่างเงี้ย
ว้าวจัดก่อนนะ
จ้ะพี่เป็น
แล้วไงต่อครับแล้วไงต่อ
คืออย่าซักสิพี่จะเก็บน้ำพี่ไว้ พี่ว่าพี่ไม่รู้จักผู้หญิงข้ามเพศพี่รู้จักแต่ว่าพี่เนี่ยเคยข้ามสะพานเท่านั้นน่ะ
สะพานอะไรครับ
ก็ทุกสะพานน่ะ สะพานโค้ง
สะพานโค้ง
พี่ว่าน ไม่มีอะไรค่ะ
พี่ว่านครับ
พี่แอน นี่พี่แอนอ่า
พี่แอน
พี่แอนพี่แม็กพี่นิวตี้พี่โนนิก
ยะ
อ่าพี่ที
ยะ
พี่ออฟ and พี่คริส
ยะ
and อันนี้อ่าแวน
เขาเขาจำได้ทุกคนครับยกเว้นตัวเขาเองครับตอนนี้
and ich
ผมล้อเล่นนะพี่
นี่
ผมรักพี่มากเลย
จะเล่าอะไรให้ฟังเมื่อเมื่อวานดูข่าว
เอา
ครับ
แล้วเอามาแล้วเน่า
เรื่องนี้เรื่องเป็นเรื่อง ข่าวข่าว
ไม่มีอะไร
มาถึง